มาดูที่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะระหว่างออสเตรเลียกับประเทศไทยบ้างนะคะเอาจริงๆช่วงการประชุมเอเปกเนี่ยผู้นำของออสเตรเลียก็จะเดินทางมาร่วมประชุมด้วยแต่ว่าตอนนี้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะมาก่อนค่ะมาร่วมการทำ MOU นะคะเซ็นสัญญาความร่วมมือกันในการที่ตั้งศูนย์ความเป็นเลิศเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์นะคะนี่ค่ะเพนนี่วองนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียค่ะก็อยู่ระหว่างเดินทางเยือนประเทศไทยวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วก็ไปเข้าพบนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะนี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะหารือกันเรื่องความมั่นคงด้านไซเบอร์การต่อต้านการค้ามนุษย์และความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่าง2ประเทศและในวันนี้ทั้งสองฝ่ายค่ะมีการลงนาม
ครับ
MOU ในการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์ซึ่งผู้ที่ลงนามฝ่ายไทยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินและนางเพนนี่หว่องค่ะยังได้พบกับนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยด้วยแล้วก็ได้ลงนามในแผนความร่วมมือด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและฟื้นฟูประเทศไทยในยุคหลังโควิด -19 ค่ะเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็ออสเตรเลียที่ดำเนินมาครบ 70 ปีนะคะถือเป็นความก้าวหน้านะคะเพราะว่าปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญแล้วก็ประเทศไทยของเรายังคงต้องยกระดับนะจาก tier ต่ำๆขึ้นไป tier สูงๆด้วยเรื่องค้ามนุษย์นะคะ
ครับ ครับการค้าระหว่างไทยกับออสเตรเลียเนี่ยก็มีมูลค่าที่สูงมากแล้วถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมีความแนบแน่นใกล้ชิดกันมากขึ้นแน่นอนว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ